สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับน้าต้น Fishing กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาลุยหมายนาครับเห็นเขาว่านาน้ำท่วมนะ ก็ไม่รู้จะมีปลาหรือเปล่า ก็ตั้งใจมา test รอก test คันใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะหมานหรือเปล่าจะมีตัวหรือเปล่า แต่วันนี้อย่าใช้เหยื่อเล็กนะเพราะว่าปลานาน่าจะปลาไซส์ป๊อกๆนะครับ ก็ก่อนอื่นก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับผม แล้วเดี๋ยวไปเจอกันหน้าหมายครับผม วันนี้ก็มากับรอก Tatula sv tw 2020 นะครับ คัน Daiwa air edge 76 6 ฟุต 6 นะครับ สาย PE 1.5 Viper นะครับ สายช็อค 30 ปอนด์แล้วก็เหยื่อกบยางของ นาท็อป TF นะครับ ตัวนี้ยังไม่วางขายนะ ก็เอามาลอง test ดูครับนะครับส่งมาให้ก็น่าจะเหมาะกับปลานานะ เหยื่อตัวเล็กๆนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่าจะได้ผลงานหรือเปล่า อาจย้อนแสงหน่อยนะครับ ย้อนแสงดีไหม มีตัวไหมวะ
ได้รับวิตามินซีแล้วกูวันนี้
ไอ้ที่ขึ้นไม่รู้ปลาหรือว่าอะไร
หน่วงได้กันนี้
ลองเทสตีดู ลองดู แม่งกูเดาไม่ถูกเลยน้ำขุ่นจัด ขึ้นตรงไหนวะ เบื่อกับเวลามันติดหญ้า เน่า มีตัวหรือเปล่าวะ อ๋อ อ๋อ เฮ้ยมีตัวจริงตัวเล็ก แม่งกัดเสร็จมันพุ่งเข้าป่าเหมือนเดิมเลยนะ ตัวเล็กกว่าเหยื่อขนาดเหยื่อตัวเล็กนะ เหยื่อผมตัวเล็กนิดเดียวเองอะ แม่งกัดเสร็จพุ่งเข้าป่าเหมือนเดิม ไอตัวเดิม ห้าวจริงๆ ห้าวจริงๆนั่นนั่นนั่นแม่งตามมากัดนั่นนั่น นั่นนั่นนั่น ตามมากัด ตัวเล็กกว่าเหยื่ออีกอะท่านผู้ชม เดี๋ยวลองตรงนี้ดูว่ามันต่อ ทุ่งมันต่อกับตรงร่องน้ำนะ อาจจะมีตัว แล้วถ้าเป็นทุ่งแบบนี้ก็ตีขึ้นริมฝั่งนู้นนะแล้วกระดกลงมาเบาๆ ถ้ามีตัวอยู่ริมฝั่งก็มันใส่เลยครับ ไม่เข้าตัวเล็กเกิน เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็นเหยื่อเล็กดีกว่า เหยื่อใหญ่มันกัดไม่เข้า 3.5 มันยังกัดไม่เข้าเลยนะปลานามตัวเล็กนะครับ ถ้าตัวนี้ยังกัดไม่เข้าอีกก็ไม่รู้นะตัวเล็กนิดเดียว นี่ยังไง บอกแล้วถ้าเหยื่อตัวเท่านี้ยังกัดไม่เข้าก็ไม่รู้นะ เหยื่อตัวเล็กนิดเดียว ผู้ชมดูตัวดิ นี่ครับปลานา <laughs> นี่แหละครับปลานา ตัวน้อยเดียว ถึงขีดหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> โอเคครับผมรอดแห้วครับเดี๋ยวหาตัวต่อไปครับผม ตัวนี้ปล่อยดีกว่าครับ ตัวเล็กเกิน โอ้ย เดี๋ยว จะเก็บไปก็เปลืองเกลือครับตัวหน่อย ตัวน้อยเดียว ปัญหาจะตายเปล่าวะลงคอ ปล่อยไปครับตัวเล็กเกิน หาตัวต่อไปดูครับ มันต้องมีตัว ใหญ่กว่านี้บ้างเดี๋ยวว่า บอกแล้วเหยื่อตัวเท่านี้ถ้ากัดไม่เข้าอีกก็ไม่รู้ละ ทำมาเพื่อ ปลานาโดยเฉพาะนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้เปิดขายนะ ตัวเล็กจริงนะแต่ว่าตีไกลนะครับ 2.8 เซนเองแต่ว่าตีไกล แล้วก็ เบ็ดเปิดดีด้วย อะไรวะน้ำไหวๆ เห็นน้ำไหวๆนะไม่รู้ปลาอะไร นั่น นั่นปลาช่อนกัดไม่เข้า ว่าแล้วน้ำไหวๆ ตัวเล็กขนาดนี้มันกัดไม่เข้า เวน มีไซส์นั่นน่ะ ไม่รู้อยู่เปล่า น่าจะไม่อยู่แน่เลย ไม่อยู่ โอ้โห ไม่อยู่มันมุดบัว เสียดาย มันกัดเสร็จมันมุดบัวนะ ไปเลย เฮ้ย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  ไล่ไล่ไล่แต่ยังไม่กัด ลงปุ๊บแม่งไล่เลย ไปไหนแล้ววะ ไล่แต่ไม่เอาไอ้ห่า แม่งหายเลย ลองดูตรงนี้น่าจะมีนะเพราะว่าไอ้ร่องน้ำนี่น้ำมันล้นนะครับ น้ำมันล้นเข้านา น่าจะมีนะ น้ำมันล้นเข้าจริงๆน่ามีว่ะ โอ้โห กูเจอแหล่งแล้ว แม่งกัดลูกปลากระจายเลย โอ้โหดูโอ้โห โอ้ยท่านผู้ชมชิบหายแล้ว ลงไปครึ่งขา โอ้ย อือหือ โอ้ย อย่างนี้ ชีวิตต้องสู้ อย่าเข้าไปเกิน น่าจะกัดนะ ต้องตีขึ้น ฝั่งนู้นนะ ไงวะ เมื่อกี้แม่งกัดลูกปลาน้ำกระจายเลย มันไม่โดน ไอ้ห่าเอ้ยกัดไม่โดน ไม่รู้แต่เห็นปากใหญ่อยู่ ไอ้ฝั่งนี้แม่งกัดลูกปลาแต่แม่งไม่กัดเหยื่อ
โดนซะโดนซะ เฮ้ย
<laughs>
กูนึกว่าเจ๋ง
นี่ขนาดวัดคอแทบหลุดเลย
เอ้า มันกัดโดนใบหลิวเหยื่อปกติทุกคนดูดิเหยื่อปกติ
<laughs>
แม่งโดนใบหลิว โอ้โหพระเจ้าจอร์จกล้วยทอด โอ้ยว่าจะได้แต่ตัว
กูยังไม่ได้ยินเสียงมันกัดเลยเมื่อกี้มันดูดเหรอ
มันดู ขนาดส่งให้แล้ว อะไรเนี่ยโดนใบหลิว สงสัย FGS พัดมันบอกรำคาญจัง
ครับก็วันนี้ก็หมดเวลานะครับก็ วันนี้ถือว่าปลา กัดดีอยู่นะแต่ก็ไม่ได้หาตัวง่ายนะครับ แล้วก็ กัดโดนบ้างไม่โดนบ้างตัวเล็กซะส่วนใหญ่นะครับผม ก็ผมได้แค่ตัวเดียวก็ จำใจต้องหมดเวลาครับพอดี รอกลูกปืนมันพังนะ ก็ผมฝืนใช้มาพอดีของใหม่ที่สั่งไปมันยังไม่มานะครับก็ จนตอนนี้มันปลดประจำการแล้ว ก็ต้องหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้ ก็ครั้งหน้าเราจะไปมันกันที่ไหนก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับผม แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ